เห็นมีอยู่ช่อเดียว มีอยู่กิ่งเดียวเนาะ เดี๋ยวเดินดูอีก ต้นเพิ่นก็ใหญ่แล้ว อันนี้เราจะเป็นที่แบบว่าน้ำเฮาบ่พอเนาะ นี่มีอยู่บ่กี่ลูกเนาะ แต่ว่าก็บ่มั่นใจว่าจะติดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นดอกปีแรกเนาะค่ะ พืชแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผักหวานนี้เฮาเฮ็ด ถือว่าเฮาเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้กินมาหลายปีแล้วนี่ ผักหวาน อันนี้เนาะ <laughs> เพิ่งเห็นอยู่ง่าเดียวนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูอีกต้นกันเนาะ ซื้อต้นเพิ่นมาจากตลาดล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นมาขายต้นไม้ เพิ่งออกดอก เพิ่งเห็น ปลูกอย่างละนิดละหน่อยเนาะ เพราะว่าสวนเฮาพื้นที่บ่หลายค่ะพี่น้อง พื้นที่ไม่เยอะ แต่เราก็ปลูกทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานป่าค่ะเนาะ เพราะว่ามันน่าจะออกลูกออกหน่วยได้แล้ว อ๋อ เห็นแล้วพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ ก็มาดูกันเนาะ ต้นมันก็สูงแล้วเด้พี่น้อง ต้นใหญ่แล้ว อันนี้เป็นส้มโอที่ลูกใหญ่ๆ ไอ้นี่เพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังล่ะ ขาว ปลูกอย่างละนิดละหน่อยเนาะ เพราะว่าสวนเฮาพื้นที่บ่หลายค่ะพี่น้อง พื้นที่ไม่เยอะ แต่เราก็ปลูกทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานป่า ว่าเฮาบ่เคยปลูกเนาะ เพิ่งปลูกครั้งแรก แต่ว่าเห็นบ่ ดอกที่แม่เดฟพามาเบิ่งหลายๆ เนาะ เพิ่นก็บ่ติด หรือว่าเฮ็ดเพิ่นบ่เนาะ มีแมลงมีอะไรไหม เฮาก็เลาะเบิ่ง เลาะสวนคือเก่าพี่น้อง วันนี้มาดูส้มโอนะคะ มาดูเบิ่งส้มโอเฮาว่าเป็นจั่งใดเนาะ พี่น้องก็มีหลายคนอยู่ เพิ่นแบบว่าซื้อมาปลูกก็เฮ็ดบ่ได้ แม่เดฟเฮ็ดกะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันน่าจะออกลูกออกหน่วยได้แล้ว อ๋อ เห็นแล้วพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ ปีแรกที่เพิ่นเป็นดอกเนาะ อยู่ข้างบนก็ยังอันนี้อยู่พี่น้อง ยังออกดอก ปลูกไว้อยู่สองต้นค่ะพี่น้อง ส้มโอ ปลูกไว้สองต้น เคยล้มเหลวเนาะ <laughs> สำหรับผักหวาน คือซื้อเพิ่นมาที่เพิ่นเพาะกล้าใส่ถุงอ่ะ มาปลูกมันบ่ได้ บัดนี้มาเฮ็ดเอง มาเฮ็ดเอง ศึกษาเอง คือเพิ่นแล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใด เวลาเพิ่นออกดอกมา เพิ่นจะติดหน่วยติดลูกให้เฮากิน ต้องศึกษาต่อไป ปีนี้คือสิอันนี้อยู่เนาะ คือสิได้กินอยู่ดอก คือ <laughs> ออกดอกแล้วค่ะ โอ้ ต้นแล้ว เริ่มมีความหวังว่าเราจะได้กินแล้วเนาะ <laughs> เริ่มมีความหวัง เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกอย่างหนึ่งบัดที่นี่ ลิ้นจี่นี่ล่ะพี่น้องที่แบบมาดูกันเนาะต้นมันก็สูงแล้วเด้พี่น้อง ต้นใหญ่แล้ว อันนี้เป็น ส้มโอที่ลูกใหญ่ๆไอ้นี่เพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังล่ะ ขาวปลูกไว้อยู่สองต้นค่ะพี่น้องส้มโอ ปลูกไว้สองต้น ก็มาดูกันเนาะต้นมันก็สูงแล้วเด้พี่น้อง ต้นใหญ่แล้ว อันนี้เป็น ส้มโอที่ลูกใหญ่ๆไอ้นี่เพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังล่ะ ขาวใหญ่แรกที่เพิ่นเป็นดอกเนาะอยู่ข้างบนก็ยังอันนี้อยู่พี่น้องยังออกดอกสั่ง เมล็ดพันธุ์เอาเม็ดมาลองเพาะเองเบิ่งบาดนี้สำเร็จค่ะพี่น้องสำเร็จไปหนึ่งเนาะสำเร็จไปหนึ่ง บาดนี้ลิ้นจี่อันนี้เนาะ <laughs> เพิ่งเห็น อยู่ง่าเดียวนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูอีกต้นกันเนาะเห็นอันนี้เนาะ <laughs> เพิ่งเห็น อยู่ง่าเดียวนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูอีกต้นกันเนาะ ร่วงลงมาหมดเลยเนาะ เฮาก็เฮ็ดไปศึกษาไปเฮาจะเฮ็ดจังไดเนาะ ใช้ <laughs> วิธีใดแต่ละเริ่มอันนี้เนาะ เริ่มออกดอกเดี๋ยวแม่เดียวก็จะเอาปุ๋ยมาใส่อีกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะ ส่วนใหญ่จะใส่แต่ปุ๋ยคอกค่ะพี่น้องเริ่มออกดอกเริ่มอันนี้เนาะ เริ่มออกดอกเดี๋ยวแม่เดียวก็จะเอาปุ๋ยมาใส่อีกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะ ส่วนใหญ่จะใส่แต่ปุ๋ยคอกค่ะพี่น้อง เริ่มออกดอกกินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมดห้างมดแดงหลายหลายโอ้ เห็นแล้วค่ะ ออกดอกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ออกดอกแล้วจะเป็นที่แบบว่า น้ำเฮาบ่พอเนาะนี่มีอยู่บ่กี่ลูกเนาะแต่ว่าก็บ่มั่นใจว่าจะติดเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นดอกปีแรกเนาะค่ะปีนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมดห้างมดแดงหลายหลายโอ้ เห็นแล้วค่ะ ออกดอกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ออกดอกแล้วพืชแต่ละ อย่างแต่ละชนิดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าผักหวานนี้ เฮาเฮ็ดถือว่าเฮาเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็ได้กินมาหลายปีแล้วนี่ ผักหวาน อันนี้เฮานี่ยังต้องศึกษาเนาะค่ะ ยังต้องศึกษาแม่เดียวก็บ่ปลูกหลายเนาะบ่ปลูกหลาย ก็คือเฮาก็จะศึกษาว่า เฮามีต้นแรกที่เพิ่นเป็นดอกเนาะอยู่ข้างบนก็ยังอันนี้อยู่พี่น้องยังออกดอกปีนี้คือสิอันนี้อยู่เนาะ คือสิได้กินอยู่ดอกคือ <laughs> ออกดอกแล้วค่ะ โอ้ต้นอยู่เนาะค่ะเนาะยัง มีดอกมีอันนี้อยู่ตรงนี้นี่ดอกดกดกที่ไม่ได้พามาเบิ่งตอนนั้น แต่ว่า เพิ่นก็ บ่ติดเนาะค่ะเนาะปลูกไว้อยู่สองต้นค่ะพี่น้องส้มโอ ปลูกไว้สองต้น ก็มาดูกันเนาะต้นมันก็สูงแล้วเด้พี่น้อง ต้นใหญ่แล้ว อันนี้เป็น ส้มโอที่ลูกใหญ่ๆไอ้นี่เพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังล่ะ ขาวกินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมดห้างมดแดงหลายหลายโอ้ เห็นแล้วค่ะ ออกดอกแล้วค่ะพี่น้องคะ ออกดอกแล้ว เคยล้มเหลวเนาะ <laughs> สำหรับผักหวานคือซื้อเพิ่นมาที่เพิ่นเพาะกล้าใส่ถุงอ่ะ มาปลูกมันบ่ได้ บัดนี้มาเฮ็ดเอง มาเฮ็ดเอง ศึกษาเอง คือร่วงลงมาหมดเลยเนาะ เฮาก็เฮ็ดไปศึกษาไป เฮาจะเฮ็ดจั่งใดเนาะ ใส่วิธีใด แต่ละ เห็นอันนี้เนาะ <laughs> เพิ่งเห็นอยู่ง่าเดียวนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูอีกต้นกันเนาะ เฮ็ดเพิ่นบ่เนาะ มีแมลงมีอะไรไหม เฮาก็เลาะเบิ่ง ที่เฮานี่ยังศึกษาเนาะค่ะ ยังต้องศึกษา แม่เดฟก็บ่ปลูกหลายเนาะ บ่ปลูกหลาย ก็คือเฮาก็จะศึกษาว่า เฮามีต้นจะเป็นที่แบบว่า น้ำเฮาบ่พอเนาะ นี่มีอยู่บ่กี่ลูกเนาะ แต่ว่าก็บ่มั่นใจว่าจะติดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นดอกปีแรกเนาะค่ะ ปี เลาะสวนคือเก่าพี่น้อง วันนี้มาดูส้มโอนะคะ มาดูเบิ่งส้มโอเฮาว่าเป็นจั่งใดเนาะ เริ่มอันนี้เนาะ เริ่มออกดอก เดี๋ยวแม่เดฟก็จะเอาปุ๋ยมาใส่อีกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะ ส่วนใหญ่จะใส่แต่ปุ๋ยคอกค่ะพี่น้อง เริ่มออกดอกแล้ว ปลูกอย่างละนิดละหน่อยเนาะ เพราะว่าสวนเฮาพื้นที่บ่หลายค่ะพี่น้อง พื้นที่ไม่เยอะ แต่เราก็ปลูกทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานป่ากินอยู่ค่ะพี่น้องคะ โอ้ย ฮังมดแดงหลายหลาย โอ้ เห็นแล้วค่ะ ออกดอกแล้วค่ะพี่น้องคะ ออกดอกเพิ่นแล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใด เวลาเพิ่นออกดอกมา เพิ่นจะติดหน่วยติดลูกให้เฮากิน ต้องศึกษาต่อไป เห็นมีอยู่ช่อเดียว มีอยู่กิ่งเดียวเนาะ เดี๋ยวเดินดูอีก ต้นเพิ่นก็ใหญ่แล้ว อันนี้เราร่วงลงมาหมดเลยเนาะ เฮาก็เฮ็ดไปศึกษาไป เฮาจะเฮ็ดจั่งใดเนาะ ใส่วิธีใด แต่ละ ซื้อต้นเพิ่นมาจากตลาดล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นมาขายต้นไม้ เพิ่งออกดอก เพิ่งเห็น ร่วงลงมาหมดเลยเนาะ เฮาก็เฮ็ดไปศึกษาไป เฮาจะเฮ็ดจั่งใดเนาะ ใส่วิธีใด แต่ละ ที่เฮาเอาเม็ดเพิ่นมาปลูกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลูกทีหลัง หมู่ที่แม่เดฟเก็บมื้อวานมื้อก่อนอยู่ค่ะ อันนี้ปลูกทีหลัง ก็ได้จะเป็นที่แบบว่า น้ำเฮาบ่พอเนาะ นี่มีอยู่บ่กี่ลูกเนาะ แต่ว่าก็บ่มั่นใจว่าจะติดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นดอกปีแรกเนาะค่ะ ปลูกไว้อยู่สองต้นค่ะพี่น้อง ส้มโอ ปลูกไว้สองต้นค่ะเนาะ ปีกายก็บ่ออกดอกค่ะพี่น้อง ไม่ออกดอก ไม่ออกผลเลยปีกาย ต้นเพิ่นแบบว่าเป็นคือจั่งเพลี้ยลงเนาะ ปีนี้เราพืชแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผักหวานนี้เฮาเฮ็ด ถือว่าเฮาเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้กินมาหลายปีแล้วนี่ ผักหวานอันนี้ เลาะสวนคือเก่าพี่น้อง วันนี้มาดูส้มโอนะคะ มาดูเบิ่งส้มโอเฮาว่าเป็นจังใดเนาะ พืชแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผักหวานนี้เฮาเฮ็ด ถือว่าเฮาเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้กินมาหลายปีแล้วนี่ ผักหวาน อันนี้ก็ปลูกเม็ดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ผักหวานนี่ถือว่าสำเร็จแล้ว แต่ก่อนไผก็ว่าเฮ็ดบ่ได้ บ้านแม่เดฟเฮ็ดบ่ได้เนาะ มันเฮ็ดยาก เคยล้มเหลวเนาะ <laughs> สำหรับผักหวาน คือซื้อเพิ่นมาที่เพิ่นเพาะกล้าใส่ถุงอ่ะ มาปลูกมันบ่ได้ บัดนี้มาเฮ็ดเอง มาเฮ็ดเอง ศึกษาเอง คือปลูกอย่างละนิดละหน่อยเนาะ เพราะว่าสวนเฮาพื้นที่บ่หลายค่ะพี่น้อง พื้นที่ไม่เยอะ แต่เราก็ปลูกทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานป่า มีออกดอกหลายอยู่พี่น้องพุ้นนะ กำลังเห็นอันนี้เนาะ <laughs> เพิ่งเห็นอยู่ง่าเดียวนี่ค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นกันเนาะ เริ่มอันนี้เนาะ เริ่มออกดอก เดี๋ยวแม่เดฟก็จะเอาปุ๋ยมาใส่อีกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะ ส่วนใหญ่จะใส่แต่ปุ๋ยคอกค่ะพี่น้อง เริ่มออกดอกแล้ว เลาะสวนคือเก่าพี่น้อง วันนี้มาดู